ครับ สวัสดีครับ อันนี้ 821 ดูคาติ ปี 2016 ครับ วิ่งก็ 16,243 ครับ ออกจากศูนย์ดูคาติ ที่แต่งมาที่แต่งก็จะมี กันสะบัด กันล้ม Evotech แล้วต่อไปก็จะมี กันสะบัด เออร์ลิน พร้อมกากหม้อน้ำ ครับครบคันฮะ สภาพปกติทุกอย่างฮะ ไม่มีการล้ม ท้ายสั้น นะครับ ท่อก็เดิมๆทุกอย่างเดิมๆไปหมด รถเช็คศูนย์ตลอด ครับมาอยู่ฝั่งนี้ฮะ ครับ สภาพปกติฮะไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ แวววับเลยครับ รับประกันฮะยางก็เพิ่งเปลี่ยน คือออกทริปได้เลยฮะคันนี้ ลองฟังเสียงดูฮะ ครับ รถก็ปกติ ครับผม สายจอดมากกว่าฮะรถสายจอด ครับ ไม่คลิปเลยครับ